ปิดท้ายไม่ยังไม่ปิดท้ายนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนไปดูคนนี้หน่อยครับ ไม่ได้พูดถึงนานแล้วนะครับวันนี้ก็ฮือฮากันสักหน่อย นะใครคุณผู้ชมครับ จริงๆฮือฮาที่สุดนาทีนี้ผมให้พี่บินนะแต่ว่าอันนี้สีสันการเมืองแล้วกันนะครับเผื่อสสคนอื่นเขาจะเอาด้วย คุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลและก็สสเรียนบกบัญชีรายชื่อ ตอนแรกเขาก็เริ่มขยับทีละนิดนะเช่นเอ่อเช่นเช่นบริจาคเงินเนี่ยเงินเดือนของตนเองทั้งหมดเนี่ยประมาณแสนหนึ่งแสนสองเนี่ยนะครับไปให้กับลูกพรรคไทยศรีวิไลไปฉีดยาฆ่าเชื้อนู่นนี่นั่นและตัวแกเองก็ไปพ่นยาฆ่าเชื้อตามสถานที่ต่างๆต่อมาคุณเต้เองก็ต้องการยกระดับเพราะทนเห็นความเดือดร้อนไม่ไหวก็เลยประกาศยกเงินเดือนทั้งหมดนะฮะ วันนี้เดินทางไปสภาเพื่อให้สภาเนี่ยนะครับเพื่อไปเซ็นมอบเงินเดือนเนี่ยทั้งหมดให้กับสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ตลอดอายุสสที่เหลือเนี่ยซึ่งมีการคิดคำนวณกันแล้วคาดว่าน่าจะเป็นเงินสักประมาณสามล้านกว่าเกือบเกือบสี่ล้านประมาณแบบนั้น นะครับเพื่อให้กับสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเอาไปจัดการได้เลยนะครับ นี่ฮะ ก็ก็นับเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับถ้าหากว่า จะมีกระจิตกระใจแบบนี้นะครับ นะนี่พี่แกเล่นทำงานไม่รับเงินเดือนเลยนะครับแบบนี้เนี่ย เล่นทำงานแบบไม่รับเงินเดือนนะครับแต่ผลในทางปฏิบัติจริงนะครับอันนี้ก็ต้องฝากพี่เต้เนี่ยช่วยอธิบายให้ประชาชนก็เข้าใจหน่อยผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่า สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับเอ่อเขามีอำนาจที่จะมารับเงินเดือนแทนเราเลยได้เลยใช่ไหม เออที่ที่ผมยังงงอยู่นะเขามีอำนาจคือกรมบัญชีกลางที่โอนเงินเนี่ยนะครับ เขาสามารถโอนมาเข้าสำนักเอ่อสำนักสภาผู้แทนราษฎรนี้ได้เลยใช่ไหม แล้วพอถึงเวลาเนี่ยสำนักเลขาสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะเอาเงินพี่เต้ไปใช้ทำอะไรเนี่ยมีอำนาจทำใช่ไหม แล้วใครต้องเป็นคนตัดสินว่าเงินตรงนี้เอาไปใช้ตรงนี้เงินตรงนี้เอาไปใช้ตรงนี้ ผมกลัวว่าบ้านเรานะคุณเต้นะมันจะติดข้อกฎหมายติดกฎระเบียบติดแล้วมันช้าเงินของพี่เต้เนี่ยเดือนละแสนแสนแสนเนี่ยกว่ามันจะถึงมือของประชาชนเนี่ยหรือโรงพยาบาลเนี่ยผมกลัวมันช้านะครับโลกสมัยนี้มันต้องคิดอะไรเอาแบบรวดเร็วแบบนี้ดีกว่าไหมผมลองยกตัวอย่างนะว่าถ้าพี่น้องสสอยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตอนนี้เนี่ยทุกคนเดือดร้อน ทุกคนเดือดร้อนอยากได้เงินตอนนี้เดี๋ยวนี้ทันทีเพราะไม่มีจะกินต้องมีค่าใช้จ่ายกว่าจะเข้าสู่กระบวนการเลขาธิการนู่นนี่นั่นผมว่ามันช้านะ สมมติเงินเดือนหน้าเนี่ยพี่เต้เข้าพี่เต้ก็ไม่ต้องเข้าสำนักงานเลขาหรือเปล่าโอนเลยโอนไปให้พี่บินน่ะ โอนไปให้คุณบินบรรลือฤทธิ์ดูคุณบินทำสิครับเดินแจกเลยจบ ไม่ต้องไปบอกว่าเออไปทำเรื่องหนังสือเอกสารว่าเออใครจ้างผมทำงานนะเดี๋ยวโอนเงินให้โรงพยาบาลเข้าไปเลยนะ คุณบินบอกไม่ต้องเอามาให้ผมนี่แหละเดี๋ยวผมแจกเลยวันเดียวหมดเลย เห็นไหมครับมันจะเร็ว หรือคุณเต้อยากจะช่วยโรงพยาบาลก็โอนเข้าไปเลยนะครับผมก็ติดต่ออยู่หลายโรงพยาบาลนะเขาก็ขาดนู่นขาดนี่โดยเฉพาะหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า กับชุด พี พี อี ซึ่งต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศถ้าคุณเต้สั่งซื้อให้เลย ผมว่าเงินของคุณเต้เนี่ย แสนกว่าบาทในช่วงนี้ สองสาม เดือนนี้ก่อนเดี๋ยวอนาคตก็ค่อยว่ากันนะครับมันจะเร็วแต่ถ้าเอ้ยเอาไปให้สำนักเลขาสำนักเลขากว่าจะทำเรื่องนะกว่าจะส่งเลขบัญชีกันกว่าจะมีการเซ็นอนุมัติแล้วไม่รู้คุณชวนจะเซ็นหรือเปล่า หรืออะไรแบบนี้ผมก็ไม่รู้ไง นะครับแล้วกว่าเงินมาถึงแล้วจะโอนโอ้ยอะไรไงมัน ซับซ้อนนะครับก็ฝากแบบนี้แล้วกันนะฮะ เหมือนพี่บินน่ะผมว่าแบบพี่บินเนี่ยคลีนสุดนาทีนี้นะครับ นะแต่ส่วนของรัฐเนี่ยก็เข้าใจเขาว่ามันเยอะนะคนยี่สิบกว่าล้านนะครับก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับส่วนพี่บินเนี่ยลงแจกเลยนะครับถ้าคุณเต้เนี่ยไม่ต้องอะไรมากนะครับโอนไปให้กับคุณบินเนี่ย นะโอนไปให้กับคุณบินแล้วพี่บินช่วยแจกให้ผมหน่อยจบเลยฮะ จบเลยเงินแสนหนึ่งแจกครอบครัวละห้าร้อยก็ได้เท่าไหร่ล่ะคุณผู้ชมได้ สองพัน ครอบครัว ใช่ไหมห้าสองสิบ เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ เอ่อ ได้ประมาณ สองพัน ครอบครัวเลยนะครับเงินแสนหนึ่งเนี่ย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่ามันก็มีประโยชน์ถ้าหากจะให้ คุณบินบรรลือฤทธิ์ห้าร้อยเฮ้ย เอ่อสองร้อยครอบครัวนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ โอ้ช่วงนี้เบอร์เบอร์เบอร์ไม่อยากพูดตัวเลขผิดเดี๋ยวคนดูหาว่าตกคณิตศาสตร์ ห้าร้อยคูณสอง เออได้สองร้อยครอบครัวเห็นไหมครับสองร้อยครอบครัวเนี่ยอาจารย์เต้ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยนะครับเขาได้เงินอาจารย์เต้เนี่ยไปกำไว้ในครอบครัวเนี่ยห้าร้อย ห้าร้อยในยามวิกฤตไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยผมว่าก็ซื้ออะไรกินได้หลายวันนะครับบางคนจัดการดีๆก็ได้เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะ อืมมันก็สำคัญไงเห็นไหมคุณผู้ชมครับก็ฝากหน่อยแล้วกันแต่ก็ขอบคุณนะครับที่มีจิตเมตตาให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าเพราะว่าพี่น้องประชาชนลำบากจริงๆครับอะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกัน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ